ส่วนเรื่องของปลาหมอคางดำนะคะที่เมื่อวันก่อนทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ไปที่สมุทรสงครามแล้วก็มีการประกาศเลยว่าจะทำสงครามกับปลาหมอคางดำเพราะว่ามันแบบแพร่ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากแต่อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ใช่เจอแค่ที่สมุทรสงครามหลายจังหวัดก็เจอเหมือนกันอย่างเช่นนครศรีธรรมราชค่ะไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะบางคนบอกว่าโอ้โหถ้าจะล้างบางกันจริงอ่ะอย่าว่าแต่ชาตินี้เลยชาติหน้าไม่รู้จะหมดกันหรือเปล่าทีมข่าวของเรานะคะคุณณัฐดนัยใหม่ซ้อนลงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าตอนนี้วิกฤตซ้อนวิกฤตเต็มทุกพื้นที่มองไปทางไหนยั่วเยี้ยไปหมดปลาหมอคางดำทั้งนั้นชาวบ้านนะคะที่บางตะลุมพุกเนี่ยก็พาคุณณัฐดนัยเนี่ยไปดูที่ประตูระบายน้ำคลองปากพนังพิสูจน์กันให้เห็นเห็นเลยว่าเนี่ยมันเยอะขนาดนี้ดูเผินๆชาวบ้านไม่เห็นแม้กระทั่งว่าจะหว่านแหไปตรงไหนเลยเพราะหว่านแหไปยังไงก็ต้องติดปลาหมอคางดำขึ้นมาทั้งหมดก็เลยบอกว่าหาวิธีการแก้ไขปัญหาให้หน่อยฝากไปถึงทางร้อยเอกธรรมนัสนะคะบอกเป็นไปได้ไหมจัดสรรงบประมาณมาสนับสนุนการจับปลาหมอคางดำยาวๆตลอดทั้งปีเลยเพราะเชื่อว่าหากจริงใจในการแก้ปัญหาหาทางได้อย่างจริงจังเนี่ยก็หมดได้ภายในสองปีค่ะ
ถ้า ทางภาครัฐ จัดงบแบบต่อเนื่องนะ มาซื้อสัก กิโลละห้าสิบบาทกับสามสิบบาทแยกสองประเภทนะครับ คือไซส์เล็ก โลสักสามสิบบาทไซส์ใหญ่โลสักห้าสิบบาทผมว่าไม่เกินสองปีมันน่าจะหมดนะพอมีราคาจูงใจชาวบ้านปุ๊บชาวบ้านก็ช่วยกันหาวันหนึ่งได้สิบกิโลคุณได้แล้วห้าร้อยแล้ว
สอดคล้องนะคะกับแนวคิดของสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าถ้าไม่เร่งกำจัดนะจะกลายเป็นอุปสรรคของผู้เลี้ยงกุ้งสัตว์น้ำประจำถิ่นเดี๋ยวปลากระดีปลากระบอกปลาหมอเทศอันนี้จะหายไปหมดเลยปัจจุบันก็หายไปเกือบหมดแล้วส่วนวิธีการกำจัดของกรมประมงที่ไม่สำเร็จเพราะไม่มีความต่อเนื่องเรื่องงบประมาณ
เราเคยเรียกร้องไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตอนที่มีการประชุมผมเองก็เป็นคณะกรรมการผมก็เลยนำเสนอว่าให้จังหวัดประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยได้มีงบประมาณในการแก้ไขปัญหาในการรับซื้อกำจัด อย่างทันท่วงทีในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะมา ดำเนินการได้นะครับต้องรองบประมาณจากส่วนกลางงบประมาณจากส่วนกลางปีในกว่างบประมาณจะมาเนี่ยมันไม่ทันท่วงทีในการที่กำจัดไล่ล่าปลาหมอคางดำ
อย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่นครศรีธรรมราชที่อำเภอปากพนังแล้วก็อำเภอหัวไทรนะคะที่ปลาหมอคางดำหรือหลายคนเรียกว่าปลาผีเนี่ยเพราะว่ามันแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างเร็วมากตายยากสุดๆเนี่ยพอคุยคุยกับชาวบ้านเขาบอกว่าหลายพื้นที่ก็เจอแบบนี้เหมือนกันก็เดี๋ยวรอลุ้นที่ทางร้อยเอกธรรมนัสประกาศสงครามกับปลาหมอคางดำจะมีมาตรการในการแก้ไขอย่างไรให้กับลำน้ำไทยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ